จับพิรุธข่าวดีมาแล้วหรือไม่ ชาวเน็ตแห่จับพิรุธคู่รักคู่นี้มีข่าวดีเรื่องเบบีแล้วหรือเปล่า สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ พาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งคู่รักที่ทุกคนลุ้นกันตัวโก่ง เรื่องทายาทคนที่สองระหว่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต และยิวฉัตรมงคลสมแก้ว ซึ่งล่าสุดเมื่อทั้งคู่ได้ไลฟ์สดขายของด้วยกัน แต่มีบางช่วงบางตอนที่ทั้งคู่มีพิรุธหนักมาก เหมือนจะบอกอะไรแต่ไม่บอกดีกว่า เอาเป็นว่างานนี้ชาวเน็ตต่างก็แสดงความคิดเห็นทายกันใหญ่เลยค่ะว่า หรือว่าอยากบอกเรื่องเบบีอีกคน อาทิรอครบสามเดือนก่อน เดี๋ยวแม่ประกาศแน่ๆ มีพิรุธ ฮ่าฮ่า มีน้องแน่เลย มีน้องหรือเปล่าคะ มีน้องแน่ดูชุดที่ใส่ อยากบอกแต่ต้องเก็บไว้ก่อน มีน้องแน่เลย ท้องชัวร์เพราะเขาอยากมีมาก น้องยูสุมาแน่นๆ เป็นต้น อย่างไรก็ตามนะคะ จะใช่ข่าวดีอย่างที่ทุกคนทายกันมาหรือเปล่านั้นก็รอติดตามให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงอีกทีค่ะ